อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีอ่าตู้ใหม่นะครับเข้ามาอยู่หนึ่งตู้นะครับแล้วก็มี dungeon rank เข้ามาหนึ่ง dungeon นั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดของการอัปเดต patch นะครับผมขอแนะนำอีกช่องหนึ่งเนาะก็ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม เอส เอ โอ นะครับแล้วก็เกม SAOMD ไอ เอส เอ โอ เอ อาร์ เอส ด้วยนะครับสำหรับช่องนั้นเนาะแล้วก็มีเกมอื่นอีกมากมายครับก็ช่องนั้นเป็นช่องที่เรียกว่าเป็นช่องที่อาทำ live live stream ด้วยนะครับสำหรับเกม เอส เอ โอ เอ่ยนะครับเกม อาร์ โอ วี เอ่ยหรือว่าเกมอะไรเอ่ยเนาะก็สามารถเข้าไปดูที่ได้ที่ช่องนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้เนาะก็เป็นช่องที่อ่าเรียกว่าเป็นช่องที่ผมอ่าไปเคยเคยไปอาอาศัยเขาในช่วงโปรโมทอยู่นะครับก็จนถึงณปัจจุบันนี้นะครับอ่าช่องพี่เขาก็อ่ามาขอให้ผมโปรโมทบ้างแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามช่องเขาได้นะก็อ่าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวช่องเขาจะมีไกด์นะครับมาแนะนำด้วยนะครับสำหรับตัวละครอ่าประมาณสักห้าดาวนะครับถึงหกดาวนั่นเองครับสำหรับช่องเขาน้องแล้วก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถอ่ากดไปที่ช่องเขาได้นะครับหรือเดี๋ยวกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเพื่อไปดูช่องเขาเนาะนะครับก็อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเออเขาจะทำไกด์เป็นประมาณไหนนะครับก็ต้องไปไปดูในช่องเขาเนาะนะครับเออฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่อา patch ของ อ่ารายละเอียดของวันพรุ่งนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตู้ตัวละครกันดีกว่านะครับก็ตู้ตัวละครนะครับก็จะมีมาทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นตัวละครคู่หูอ่าใน เอ อาร์ เอส ก็แล้วกันเนาะก็คือจะเป็นเจ้า Edith นะครับแล้วก็ Alice นั่นเองนะครับก็อ่าในในเรื่อง เอ อาร์ เอส นะครับก็อ่า Edith นะครับพอพอเห็น Alice ครั้งแรกนะครับโอ้ท่านผู้ชมครับลุกลุกหนักมากเลยครับนะก็บอกว่านะครับเออเธอน่ารักจังเลยนะครับฉัน <laughs> พอพอพอเลิกเลิกเลิกนะครับอ่ะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อาตู้โอ้ยพัดลมเข้าอ่านะครับเดี๋ยวเราไปดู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 ที่ตู้ของตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับว่าจะมันจะเป็นยังไงกันเนาะก็เริ่มจากที่สายก่อนนะครับสายนะครับก็อลิสนะครับก็จะเป็นสายหอกธาตุน้ำนั่นเองครับก็อีดิสนะครับก็จะเป็นธนูธาตุน้ำนั่นเองเนาะก็ skill ก็คืออ่าทุกครั้งนะครับที่อ่าตัวละครธาตุเดียวกันนะครับทำการใช้ skill ulti เนาะก็ skill ulti ของตู้ตัวละครนี้เนี่ยนะครับจะแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มี skill แยกออกมาด้วยนะครับ skill แยกก็คืออาจะเป็นทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันเนาะก็คืออย่างแรกนะครับก็คือจะเป็นอาริสนั่นเองนะครับซึ่งอาริสนะครับก็จะมีกรงจักรนะครับให้กับตัวเองนะครับอยู่รอบๆเนาะแล้วก็เมื่อเมื่ออาเดินใส่ศัตรูนะครับกรงจักรอันนั้นก็จะไป อ่าทำงานนะครับ ก็คือจะไปโจมตีนั่นแหละนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Edis ครับ Edis ก็คืออ่าในระหว่างการใช้ skill ulti นะครับ จะติด critical แน่นอนนะครับสำหรับ Edis เนาะก็เป็นเจ้าสาวนะครับกับอ่าเจ้าสาวนะครับที่อ่าตามหาเจ้าชายอยู่นะครับอ่ะดู skill กันต่อนะครับ ก็ลิงก์อ่าอัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ จะมีอาการฟื้นฟูฉุกเฉินนะครับ การฟื้นฟูฉุกเฉินคืออะไรนะครับ ก็คือจะมี heal นะครับ มี heal แล้วก็เด้ง เอ็ม พี นะครับให้กับตัวเองเนาะเมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็ลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์โจมตีนะครับ การสถานะก็จะเป็นการตาบอดนั่นเองครับสำหรับตู้นี้เนาะ อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับตู้นี้นะครับถามว่าน่าเปิดหาไหมก็น่าเปิดหานะครับสำหรับตู้นี้เนาะคือมันดีตรงที่ว่ามันมีอ่า skill ที่แรงนะครับ แต่ว่าอ่า skill เอาตัวรอดไม่มีเลยครับนะซึ่งอยากจะบอกว่า skill เอาตัวรอดของมันอ่ะคือท่านผู้ชมต้องอัพขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยนะมันถึงจะมี skill เอาตัวรอดก็คือจะมี skill อ่าการฟื้นฟูฉุกเฉินนะครับ ก็ถามว่าตู้นี้ดีไหมดีนะครับ ดีสำหรับการทำ rank นะครับ แล้วก็การลงอ่าจำพวกหอคอยนะครับ หรือว่าการผจญภัยก็ได้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับ เพราะว่าตู้นี้หนึ่งเลยนะครับ เป็นตู้ที่แรงมากนะครับ ในบรรดาตู้ธาตุน้ำนะครับสองนะครับมี skill แยกด้วยนะครับ ซึ่ง skill แยกนะครับ ผมอยากจะบอกว่าของอลิสเนี่ยคือดีงามมากนะครับ ของอลิสคือมันมันจะเป็นกงจักรนะครับ แต่ว่าของอีดิสมันจะเป็นติดคีแน่นอนนะครับ แต่ว่าของอีดิสนะครับจะมันจะเป็นธนูนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าธนูเนี่ยมันมีแค่ชีนอนถูกไหมตอนนี้ที่เป็นชินชีนอนธาตุน้ำนะครับ แต่ว่าคนเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับสำหรับชีนอนธาตุน้ำนะครับ ซึ่งอ่าก็เป็นสองตัวละครที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีเลยก็ได้ดีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอ่าเจ้าตู้นี้นะครับ ก็เป็นตู้ที่ดีนะครับ ใครที่อ่าหาได้ก็หาเลยนะครับนะถ้า rate หลุดก็อ่าให้ท่านผู้ชมคิด นิดนึงนะครับ ว่าเออท่านผู้ชมจะเปิดหาไหมนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ เพราะว่าอ่าผมเข็ดมากเลยครับเออนะสำหรับ rate หลุดเนาะนะครับ ก็อ่าผมว่านะครับ rate มันน่าจะไม่หลุดมั้งนะครับ มั้งนะมั้งนะ <laughs> อ่านะครับ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่าตู้นี้น่าเปิดหาไหมก็ น่าเปิดหานะครับสำหรับตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ damage แรงนะครับ บวกกับมีอ่ามี skill แยกก็คือจะมีกงจักรอลิสก็จะเป็นกงจักรเนาะส่วนอีดิสก็จะเป็นติดคีนะครับ ในระหว่างการใช้ skill ulti นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าทั้งสองตัวละครนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตู้ที่ดีนะครับอ่าโอเคเนาะ อ่านะครับก็ของถัดไปนะครับก็จะเป็นของอ่า dungeon rank นะครับก็เป็น dungeon อ่า <laughs> ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอย่าว่าผมเลยนะครับ ผมว่านะ คู่เนี้ย ต้องต้องต้องได้กันจริงๆแล้วแหละ ดูรูปดิท่านผู้ชม <laughs> นะ ขอโทษจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อ่านะครับโอเคครับ ก็อ่า dungeon rank นะครับ ก็จะเป็น dungeon rank นะครับอ่าตัวละครนะครับ ก็จะเป็นบอสนะครับ เป็นบอสธาตุไฟนะครับ ส่วนตัวละครที่เราต้องเอาลงก็คือจะเป็นอ่าตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ dungeon rank กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่มาใหม่บ้างนะครับ อ่านะครับก็อ่าอย่างแรกนะครับก็จะจะมีของแรกนะครับในร้านค้าเนาะก็จะจะเป็นหอกนะครับ ซึ่งหอกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหอกธาตุมืดนั่นเองนะครับ ก็หอกธาตุมืดนะครับอ่า basic อ่า special skill นะครับก็คือจะเป็นอ่าเมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุมืดเนาะ Attack จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ให้ให้ตัวละครธาตุมืดนะครับ เอ็ม พี จะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการใช้ skill นะครับ แล้วก็เมื่อลง multiplayer เนาะอ่า skill นะครับ แล้วก็ cri damage จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับหอกธาตุมืดนะครับ ถามว่าทำไมต้องขึ้นเสียงไม่รู้สิท่านผู้ชม <laughs> นะครับ แล้วก็มี story ด้วยนะ มี story ก็คือเขาบอกว่าเขาจะอัพอ่าวันที่สี่อ๋อ อ๋อ แสดงว่าเขาทำ story ไม่ทันจริงๆนะเนี่ยนะ <laughs> อ่านะครับ ก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็มาวันพรุ่งนี้นะครับ จนถึงวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณกี่วัน สิบวันนะ สิบสองวันสิ ใช่ไหมอ่าฮะ อ่า โอเคครับ ก็ชนะ rank ก็จะได้ของอาตามรางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า Clear to a waste time ก็อ่าเดี๋ยวมี quest นะครับ วันสุดท้ายเนาะก็จะมีถาอาจจะมีแถม Memory Flash ด้วยนะครับ ก็ มี มีแถมเพชรด้วยเหรอ ว้าว ว้าว เออ ดีดีดีชอบชอบชอบแหม เสีย <laughs> เสียเยอะด้วยดิ คลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> อ่านะครับ ก็ trick นะครับ ก็บอกก็เขาบอกว่าบอสนะครับ อะไรวะ บอสเป็นอ่าตัวละครอ้าว เขาบอกว่าบอสนะครับบอสอ่า is some time นะครับ เป็นบอสจำกัดเวลาด้วยนะครับ บอสจะเป็นตัวละครธาตุมืด หรอ แล้วคุณมาแนะนำว่าให้เอาตัวละครธาตุน้ำลงนะครับ แล้วนี่คืออะไรนะครับเขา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 บอกว่าบอสอ่ะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอ่าให้เอาตัวละครธาตุน้ำลงไปนะ ก็จะทำ damage ได้ easy มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง For to the ธาตุน้ำ is the comeback ก็อ่าก็บอสนะครับในดันนี้ก็คือจะเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับ ส่วนตัวละครที่เขาแนะนำลงไปก็คือจะเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับ ก็เป็นตัวละครธาตุน้ำที่ damage แรงนะครับ แล้วก็ทำการสแปมได้อ่าได้แบบได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ ก็ <laughs> อะไรวะ คือบอสนะครับบอสคุณควรเป็นธาตุไฟไม่ใช่หรอครับ ไม่ใช่ธาตุมืดนะครับท่านผู้ชมครับก็ นะนะ <laughs> บอสก็เป็นบอสจำกัดเวลาเนาะนะครับ อ่าโอเคครับผม ก็อ่า special นะครับ rank use up เนาะก็จะเป็นอ่าก็จะเป็นตัวละครน้องซาจินั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาเหรียญอ่าใน rank นะครับ ไปแลกน้องซาจิได้นั่นเองเนาะนะครับ อ่าโอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อ่าเมื่อกี้พูดคำหยาบไปใช่ไหมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ อันนี้คือผม ผมงงว่าคือบอสมันเป็น ธาตุมืดนะครับ แต่เขาเขาบอกว่าให้เอาตัวละคร ธาตุน้ำลงไป อืม ท่านผู้ชมงงไหมครับ งง ผมก็งง <laughs> อ่านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็อ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมเนาะนะครับ กดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับ ของเกม SAOMD เอาไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอ่าเข้าไปดมอ่าเข้าไปรับชมนะครับ คลิปพี่เขากันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะ เริ่มลิ้นรัวแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายครับหมีพลมค่าซีโอเกนครับผมบ๊ายบายจ้า